ช่วงต่อไปคือช่วงสนามปล่อยของครับผม
Exit มั่นใจไม่เคยหยุด
เย
อ่าและแน่นอน้นะครับช่วงสนามปล่อยของนะครับสนับสนุนโดย Exit มั่นใจไม่เคยหยุดคร
อัานะครับผมและวันนี้เราก็มีหนึ่งคลิปมาให้ชมกันเป็นน้องๆทางบ้านที่ cover เพลงเรือเล็กควรออกจากฝั่ง
บ่ วิยะ ครับ เออ
จากพี่พี่ Body Slam
ครับ
ชื่อวงว่า Swan Walk Way นะครับผมจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันครับ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังนั้นนำทางฉันใช่หรือไม่ เปลี่ยนผันคำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
เฮ้ย
นี่
เล่นดีไปมั้ยเนี่ย
เออฝีมือนะเนี่ย
เล่นเนียนเลยอะ
มันดีมันดีนะฮะ
แต่ว่าเหมือนเหมือนถ้าให้ผมวิจารณ์นิดนึงนะคือ
ครับ
sound เนี่ยอาจจะไม่ได้สดมากเพราะว่าเหมือนมีการใช้วิธีการบันทึกเสียงมาแล้ว
อืมแล้วก็มาถ่ายเป็น
นะครับอาจจะ
lip sync อีกทีหนึ่ง
เออมาถ่ายเป็น lip sync เพราะว่าตัวหนึ่งเลยที่ที่ที่จับได้ตอนตอนหลังนี่คือลาย
ครับ
Guitar
อ่า
มี rhythm อยู่แต่สุดท้ายแล้วมีตัว Guitar โซโล่ที่ sweep เข้ามาตอนหลังเนี่ยลายโซโล่ที่เป็นเหมือนเหมือน
ครับ
octave
ครับ
ใช่ไหมฮะขึ้นมาตอนหลังแล้วผมก็เลยอ๋อโอเคแสดงว่ามีการเนี่ยทำเสียงมาเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม ครับแต่ก็อาจจะเป็นความตั้งใจของน้องเขา
อัดอัด อ่าใช่ใช่
ที่จะเอ่อคือคือทำ cover มาเรียบร้อยแต่ก็มาอัดเป็นวิดีโอให้มันดูสวยๆงามๆครับเออก็ถือว่าเป็นแบบเป็นวงที่มีฝีมือจัดจ้านทีเดียวนะฮะเพราะว่าแกะเพลงมาเป๊ะมากแล้วก็เออแล้วก็
อ่า ใช่ใช่สวยงาม คุณเต็ปมี ใช่ใช่ เออเหมือนเลยอะ แต่ว่าอีกอันนึง ออร์แกนดังไปหน่อย
เออดังไปนิดนึงใช่ใช่
ออร์แกนดังไปนิดนึง
มันมันมันอีอีดังไปนิดนึง
เออมันดังดังเกือบจะแซงร้องแล้วอะ และเป็นวงสี่คนด้วยอะครับ
เออแต่ผมว่าลุควงเขาดีนะเขาแบบว่าดูแบบวัยรุ่นทันสมัยมากเลยทีเดียวนะถูกใจเด็กแนวนะครับผม
ใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้รอติดตามดูว่าเอ๊ะเขาจะมีสมมุติเขามี
อืม
cover แล้วเขามีเพลงของตัวเองไหม
ครับ
นะลองเข้าไปดูนะครับวงที่ชื่อว่า Swan Walk Way
Swan Walkway นั่นเองนะครับ
โอเค
อ่ะใครที่มีความสามารถนะครับอย่าเก็บเอาไว้ที่บ้านนะเอาออกมาโชว์กันหน่อยในช่วงสนามปล่อยของแบบนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ
ครับ ครับผม
Exit มั่นใจไม่เคยหยุดนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี